สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา อธิบายนะครับ เรื่อง การคว้านเสื้อสูบนะ เนี่ย จริงๆอ่ะ คนบางคนก็เข้าใจผิดว่าเออถ้าเราคว้านเสื้อสูบ แล้วมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนของเดิมของศูนย์โรงงานแบบนี้นะครับ จริงมันไม่ใช่นะ เพียงแค่ว่าการพี่เอาไปเลยก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมดูเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ คือ เสื้อสูบเนี่ยมันจะมีความหนาอยู่ นะหลายมิลอยู่นะครับ มันมีความหนาเยอะอยู่นะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีลูก นี่นะ ถามว่าลูกอ่ายี่ห้าเนี่ยนะ ยี่สิบห้ามิลกับเจ็ดสิบห้า ไอ้ศูนย์จุดไอ้ศูนย์จุดเจ็ดห้ามิลเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมนะครับ เนี่ยมันต่างกันแค่นี้นะครับ มองตาเปล่าแทบไม่เห็นนะ นิดเดียวแค่เท่าเส้นผมนี่แหละนะ ความห่างของมันนะ เนี่ย แล้วก็ เวลาเขาเอามา อ่าอะไรนะ มาคว้านเนี่ยเขาก็จะ คว้านให้มันพอดีกับตัวลูกนะครับ ตัวลูกเสร็จแล้วก็มาขัด นะครับ มันก็จะได้เหล็กเดิมโรงงานนะครับผม ในการคว้านนะมันจะได้เหล็กเดิมโรงงาน นะเหมือนเดิมด้วย แข็งแรงทนทานเหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเหลือ เหล็กตามขอบเนี่ยอีกเยอะมากนะครับ ปอกมันอะ ปอกจีเลยเยอะมากนะครับ นะเดี๋ยวพูดเดี๋ยวผมทำวิดีโอให้แบบเพื่อความเข้าใจนะสำหรับผู้ที่ไม่รู้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะ เนี่ยว่า ควรจะเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ไหม หรือว่าไม่ควรเปลี่ยนนะครับ จริงๆก็ ใช้เสื้อสูบเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็มาคว้านไม่งั้นก็เอามาทำที่ อ่าที่ผมทำให้ก็ได้นะ แล้วก็ผมก็มีเสื้อสูบสับให้นะครับผม แล้วก็เสร็จเร็วด้วย เนี่ย เนี่ยนะ เราก็ซื้อเวลาเวลาเราจะคว้านเนี่ย เราก็ซื้อลูกสูบที่มันโตกว่ารูนะครับ พอโตกว่ารูเสร็จแล้วก็ เอามาคว้านให้มัน ให้ลูกสูบเนี่ยเข้าไปในรูได้นะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาทำที่ร้านพี่พงษ์ได้เลยนะ นี่ผมก็อยู่ร้านโรงกลึงนี่แหละนะครับโรงกลึงสำหรับรถ มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะครับ เนี่ยทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในเครื่อง มอเตอร์ไซค์นะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแวะมาหาพี่เขาได้นะครับ อยู่หมู่บ้านดีเคนะครับผม เดี๋ยวผมฝากเบอร์เบอร์ไว้นะครับ ถ้าหากใครสนใจก็ลองโทรมาถามพี่เขาดูนะ อีกอย่างหนึ่งถ้าโทรมาถามแล้วต้องมาทำด้วยนะ เอาตามนี้นะครับผม ต้องต้องเข้ามาถามด้วยนะครับผม นี่นี่เครื่องขัดก็ต้องมาขัดอีกรอบหนึ่งนะ ร้านนี้การันตีนะผมการันตีให้ทำงาน ทำงานคือง่ายๆงานดีงานจบนะครับผมงานดี เอาง่ายเลยคืองานดีเอามาทำเนี่ย ผมเอามาทำที่นี่ทุกรอบนะครับผมงานผมรับประกันงานตัวเองเลยคือว่าผม งานดีงานจบงานชัวร์นะครับผมอัดข้อเหวี่ยงเนี่ย เอาออกมาจากรถแบบไหนนะครับมันก็จะกลับไปแบบนั้นนะครับมันจะแน่นเป๊ะเหมือนเดิมไม่มี ลุนซ้ายขวาไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้าอยู่ในรถมันลุนกลับไปก็จะไม่ลุน อาจจะเป็นไม่ได้ต้องบอกก่อนนะถ้าสมมติว่าใคร เอาข้อเหวี่ยงมาให้พี่พงษ์เขาอาจให้เนี่ย ถ้ามันลุนอยู่ในรถเนี่ยก็ต้องบอกพี่เขาด้วยว่ามันลุนนะครับผมจะได้ปรับถูกนะ แต่ว่าถ้ารถเดิมๆที่ไม่ข้อเหวี่ยงอะไรที่มันไม่ลุนซ้ายลุนขวาเนี่ย เราก็เอามาอัดเหมือนเดิมนะมันตรงเป๊ะเลยนะครับผมพี่เขามีสเปคอยู่แล้ว นี้เครื่องนี้ผมก็ได้แค่ดูแหละนะ แต่ผมอธิบายไม่ถูกหรอกแต่จริงๆมันก็ทำงานแบบเนี้ยนะครับผม นี่ นี่นะ ก็มาอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้มา พามาดูงานเนี่ยแล้วก็พี่เขากลึง ชามปรับองศาชามให้ลูกค้านะครับนะชามเก่าๆนะครับผมตัวนี้ชามเก่าๆ ปรับออกมาก็โอเคนะครับสวยงาม นี่นะ มีจุกมีจุกตรงนี้ด้วยหน่อยนึงนะ เนียนกริบเลย นะครับที่นี่พี่พงษ์เขารับทำนะ นั่น โอเคคลิปนี้ผมก็ประมาณเท่านี้สั้นๆนะครับผมใครสนใจก็ เข้ามาทำได้ที่นี่นะ